กินอะไรได้สารอาหารต้านความเสื่อมให้ร่างกาย การรับประทานอาหารทุกมื้อทุกวันเนี้ยนะคะ มันกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้น ที่มันจะให้ได้สารอาหารครบถ้วน ที่จะให้ร่างกายเอาไปใช้งานได้ดี เพราะว่าอะไรมันต้องเลือกชนิดอาหารและก็วิธีปรุงอาหาร ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเราแทบไม่มีเวลาเตรียมอาหารทานเอง ส่วนใหญ่เราจะฝากท้องไว้นอกบ้าน หรือเราสั่งมาทานในสิ่งที่เราอยากกินมากกว่าสิ่งที่เราควรจะกินเนาะ ทีนี้อย่างสมมติว่าหากเรารู้ว่าอาหารเพื่อสุขภาพตัวไหนที่มันดีในการเติมเต็มร่างกาย แล้วก็สิ่งไหนที่มันควรลดในประเภทของมันไปเนี่ย เราก็จะพบว่าการใช้ชีวิตที่มีสุขภาพมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ หลายคนน่ะพบว่ามันยากขึ้นในการได้รับสารอาหารที่เพียงพอจากอาหาร ก็เลยไปเลือกทานอาหารเสริมคุณภาพสูงที่มันก็โอเคนะ มันก็ช่วยให้เราได้สารอาหารสำคัญที่เติมเต็ม แล้วก็มันก็ช่วยเรื่องโภชนาการได้ลีได้รวมเอา 6 สารอาหารที่ต้านความเสื่อม ช่วยชะลอการทำงานของอวัยวะในร่างกายมาให้นะคะ วันนี้อย่างน้อยเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกว่าเราจะทานอะไรดี ก็จะได้เอาไว้เลือกทานในแต่ละวันแต่ละมื้อได้ค่ะ แรกนะ อันที่หนึ่งอาหารสำหรับสมองการดูแลสมองของเราเนี่ยเราใช้ผักใบเขียวเข้มได้ ผลเบอร์รี่ธัญพืชเต็มเมล็ด แล้วก็ไขมันดีจากอะโวคาโดเม็ดเฟลกวอลนัทหรือพวกปลาที่มีไขมันโอเมก้า 3 แบบทั้งปลาไทยและปลาเทศเลยนะ ข้อ 2 นะคะก็คืออาหารสำหรับฟันแล้วก็กระดูก เราควรจะทานพวกที่มันมีแคลเซียมวิตามินดีแมกนีเซียมฟอสฟอรัสวิตามินซีวิตามินเคซึ่งมันเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับสุขภาพของกระดูกและฟัน ซึ่งเราก็จะเจอมันในนมโยเกิร์ตน้ำส้มเสริมพวกวิตามินถั่วเหลืองผักใบเขียวแล้วก็ถั่ว ข้อที่ 3 นะ อาหารบำรุงระบบหัวใจ อาหารพวกนี้มันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะหรือโอเมก้า 3 ซึ่งมันก็จะมีแบบช่วยเชื่อมโยงกับสุขภาพหัวใจที่ดีนะ มันก็จะมีพวกปลาผักใบเขียวถั่ว และช็อกโกแลตหรือ dark choc นั่นเองในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ผลไม้ที่มีสีสันสดใสพวกเหลืองส้มแดงเขียวม่วงนะคะ อันที่ 4 อาหารสำหรับระบบทางเดินอาหาร อาหารที่มีพวกเส้นใยสูงอย่างเช่นธัญพืชเต็มเมล็ดผลไม้แล้วก็ผักเนี่ยมันช่วยระบบทางเดินอาหาร แล้วก็จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ให้ทำงานได้ดีมากๆ อันที่ 5 นะคะสารอาหารสำหรับข้อต่อ พวกนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระรวมถึงพวกแคโรทีนอยด์วิตามินซีวิตามินอีแล้วก็ซึ่งมันพบในส้มพริกแดงบรอกโคลีอะโวคาโดธัญพืชเต็มเมล็ดแล้วก็เนื้อแดงไม่ติดมันนะคะ สารอาหารพวกนี้ช่วยบำรุงข้อต่อของเราได้ดี อันที่ 6 นะคะ สารอาหารเพื่อสุขภาพจิตที่ดีด้วยค่ะ พวกผลไม้เบอร์รี่อะโวคาโดส้มปลาแล้วก็ชาคาโมไมล์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยพวกนี้สามารถช่วยส่งเสริมอารมณ์ที่ทำให้เราอารมณ์ดีลดความเครียด แล้วก็เราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเรารู้พวกคุณสมบัติของสารอาหารแต่ละตัวละที่มีในแต่ละอย่างที่เล่าฟังเราสามารถเลือกสรรมาทานเพื่อสุขภาพที่ดีในทุกช่วงวัยของเราได้ด้วยนะคะ